ยิ่งเผา ไม่เพียงสร้างมลพิษในอากาศ แต่ยังเป็นการทำลายจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดิน โครงสร้างดินเสีย สูญเสียธาตุอาหาร เพิ่มต้นทุนปุ๋ยในรอบการผลิตต่อไป อย่างไม่รู้ตัว
กัปตัน KAS ผู้ช่วยในการทำการเกษตรแบบครบวงจรมาแล้วครับ วันนี้ผมกัปตัน KAS มีวิธีจัดการฟางข้าวแบบไม่ต้องเผามาแนะนำ แถมยังเป็นการสร้างรายได้เพิ่มอีกด้วย ฟางข้าวและตอซังที่ไม่ต้องเผา สามารถใช้รถอัดฟางมาทำให้สิ่งที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวเหล่านี้ มีมูลค่าได้อย่างไม่น่าเชื่อ โดยอัดฟางข้าวน้ำหนัก 17-20 กิโลกรัมต่อก้อน ได้ 20-25 ก้อนต่อ1ไร่ ช่วยเพิ่มรายได้ไร่ละ 500-750 บาทเลยทีเดียว และอีกวิธีที่ทำให้ฟางและตอซังข้าวเหล่านี้มีประโยชน์อย่างมาก คือการพ่นน้ำหมักและไถกลบ เพื่อให้เกิดกระบวนการย่อยสลายได้เร็วขึ้น ดินในนาจะมีความร่วนซุยและธาตุอาหารเพิ่มขึ้น ช่วยประหยัดค่าปุ๋ยได้ไม่น้อย เลิกเผาไม่สร้างอากาศเสียได้ดินดีกลับมา ข้าวงาม แถมมีรายได้เพิ่ม ดีกว่าใช่ไหมล่ะครับ เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้ เริ่มต้นเกษตรชีวิตดี คลิกเลย www.kubotasolutions.com คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต